กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผม XPAO วันนี้เราอยู่ในเกม Coin Master วันนี้เราจะมาทำการรับสปินฟรีนะครับ นี่นะครับ สปินผมมีแค่ห้าสปินนะครับ เรากดทำให้มันหมดไปเลย ใช้ให้หมดไปเลยนะครับ ครับ ตีบ้านกันครับ นี่ครับผม ครับ ครับสปินเราหมดแล้วนะครับ ต่อมาครับ การ การเราทำการ ทำบ้านก่อน ครับดูกันนะครับ ได้ตัวนี้ครับ ครับ เราจะกดนะครับปั๊บ ก็ กาวออกไปครับปั๊บ นี่ใช้หมดแล้วนะครับ ก็จบแค่นี้ครับใครเที่ยวมาดูก็ถือว่าโชคดีไป